สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเคลียร์จะตำถั่ว ใส่ปลาร้าต่อนค่ะ ปลาร้าต่อนนี่ค่ะทำเองค่ะ แม่เคลียร์ทำแล้วก็ใส่มะเขือเครือหรือมะเขือปู่นะคะ มาตำกันเลย ตำถั่วต้องใช้พริกแห้งนะ พริกแห้งลง น้ำตาล1ช้อนผงชูรส1ช้อนโขลก พริกแห้งพอโขลกเสร็จแล้วก็ใส่ถั่วลงไปถั่วฝักยาว ลงไป1กรัม หั่นเป็นท่อนๆอย่างนี้ พอใส่ลงไปแล้วก็โขลกอีก โขลกให้ถั่วแตก ต่อจากนั้น มะเขือเครือหรือมะเขือปู่ใส่ลงไปเลย แล้วก็ยำให้แตก มะนาวบีบลงไป ปลาร้าต่อนกับน้ำปลาร้าใส่ลงไปเลย แล้วก็ยวกให้เข้ากัน ไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วนะเดี๋ยวเค็ม ปลาร้าเค็มอยู่แล้ว สีสันแซ่บมาก ดูสิคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะตำถั่วปลาร้าต่อนค่ะ